สิบห้า เทคนิคที่คนสำเร็จทำเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านค่ะ การที่จะประสบความสำเร็จและรวยเป็นร้อยล้านพันล้านได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็มีคนหลายคนที่ทำได้โดยมีวิธีการและแนวคิดที่น่าสนใจดังนี้ และนี่คือ สิบห้า เทคนิคที่คนสำเร็จทำค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายชัดเจน คนสำเร็จมักจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแผนการที่เป็นรูปธรรม เช่น ต้องการมีเงินเก็บพันล้านภายใน สิบ ปี และวางแผนทุกขั้นตอนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนี้ แต่คุณอาจจะคิดว่าการตั้งเป้าหมายแบบนี้มันดูยิ่งใหญ่และยากมาก คุณก็จะต้องกระจายแผนออกมาเป็นแผนย่อยค่ะ เพื่อให้เห็นช่องทางมากขึ้น เพราะการตั้งเป้าหมายเก็บเงินพันล้านใน สิบ ปีอาจจะดูเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากมีการวางแผนและดำเนินการที่ดี ต่อไปนี้เป็นแผนย่อยที่จะช่วยให้คุณเห็นช่องทางในการบรรลุเป้าหมายมากขึ้นค่ะ หนึ่ง ตั้งเป้ารายปีและรายเดือน เริ่มต้นจากการแบ่งเป้าหมายใหญ่ของคุณออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ เป้าหมายรายปีจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของการเก็บเงินในแต่ละปี เช่น ถ้าหากคุณต้องการเก็บเงินพันล้านใน สิบ ปี คุณจะต้องเก็บเงินให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านต่อปี จากนั้นก็แบ่งเป้าหมายรายปีออกมาเป็นรายเดือน ซึ่งก็จะเป็นเดือนละประมาณ แปดจุดสามสาม ล้าน การแบ่งเป้าหมายแบบนี้จะทำให้คุณเห็นความคืบหน้าและความเป็นไปได้ และสามารถที่จะปรับแผนได้ตามสถานการณ์จริงค่ะ สอง การลงทุนและเพิ่มรายได้ การเก็บเงินพันล้านโดยการออมเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ คุณจำเป็นจะต้องหาวิธีเพิ่มรายได้ และลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการเติบโต ลองศึกษาการลงทุนในหุ้น ในพันธบัตร ในอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่มีโอกาสในการสร้างกำไร การลงทุนที่ดีจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตเร็วขึ้น นอกจากนี้ควรจะมองหาวิธีเพิ่มรายได้จากการทำงานประจำหรือว่าธุรกิจเสริมด้วย เช่น การทำธุรกิจออนไลน์ การขายสินค้าหรือว่าบริการที่คุณมีความเชี่ยวชาญชำนาญ สาม การควบคุมค่าใช้จ่ายและการวางแผนการเงิน การควบคุมค่าใช้จ่ายและวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อให้เงินที่เก็บได้สามารถนำไปลงทุนได้อย่างเต็มที่ คุณควรจะต้องทำบันทึกรายรับรายจ่ายประจำเดือน และปรับปรุงการใช้ชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และมองหาวิธีการลดค่าใช้จ่าย เช่น ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็น การเปลี่ยนไปใช้สินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพแต่ราคาย่อมเยาวกว่า การควบคุมค่าใช้จ่ายจะช่วยให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้น และนำเงินไปลงทุนได้มากขึ้นด้วย และด้วยการวางแผนและการดำเนินงานอย่างรอบคอบนี่เอง การตั้งเป้าหมายที่จะเก็บเงินพันล้านภายใน สิบ ปี ก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นและไม่ท้อถอยในการเดินทางไปสู่เป้าหมายนี้เท่านั้นเอง เทคนิคที่สอง เรียนรู้ตลอดเวลา การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำหรับคนสำเร็จมักจะอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือว่าเข้าร่วมสัมมนา เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะใหม่ๆให้กับตัวเอง คนที่สำเร็จด้านการเงินมักจะมีคุณสมบัติและนิสัยที่ทำให้พวกเขาแตกต่างไปจากคนทั่วไป หนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จ คือการพัฒนาตัวเองผ่านการอ่านหนังสือและศึกษาเรื่องราวต่างๆ หนังสือที่พวกเขาเลือกอ่านมักจะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเงิน การวางแผนการเงินส่วนบุคคล การจัดการหนี้ และการสร้างรายได้ การลงทุน รวมถึงการพัฒนาตัวเองด้านอื่นๆ หนังสือประเภทนี้จะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยมีความเข้าใจและสามารถที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมีทั้งแนวคิดเทคนิควิธีที่คนสำเร็จเขาทำไว้แล้ว นอกจากนี้นะคะ คนที่สำเร็จด้านการเงินเนี่ยยังมักจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนด้วย เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มพูนความรู้ที่จะทำให้เงินงอกเงยขึ้น หนังสือเหล่านี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้น ในอสังหาริมทรัพย์ และการลงทุนในธุรกิจต่างๆ อีกทั้งยังมีหนังสือที่เน้นเรื่องของการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านสร้างแรงบันดาลใจ การตั้งเป้าหมาย การจัดการเวลา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิตด้านการเงินค่ะ เทคนิคที่สาม จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ คนสำเร็จรู้จักการใช้เวลาให้คุ้มค่า โดยการมอบหมายงานที่ไม่จำเป็นให้กับคนอื่น และมุ่งเน้นเฉพาะที่งานสำคัญ เรื่องของการบริหารจัดการเงินเป็นทักษะที่สำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถทำงานและใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสมดุลมากขึ้น หลักการบริหารจัดการเวลาที่ดีมีหลายข้อ แต่หลักๆแล้วมีดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือการกำหนดเป้าหมาย เห็นไหมคะว่าเรื่องของการกำหนดเป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำในทุกๆกิจกรรมเลย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ เป็นขั้นตอนแรกที่จะช่วยให้เราเนี่ยรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง การกำหนดเป้าหมายจะทำให้เราเห็นภาพรวมของงาน และสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน เราสามารถใช้เทคนิค สมาร์ท ได้ เพื่อที่จะช่วยในการตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนและจับต้องได้ค่ะ สอง วางแผนและจัดลำดับความสำคัญ การวางแผนช่วยให้เรารู้ว่าจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่ การจัดลำดับความสัมพันธ์ก็จะช่วยให้เราทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน เทคนิคเช่น การแบ่งงานออกเป็นสี่กลุ่มก็คือ สำคัญและเร่งด่วน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน และไม่สำคัญแต่เร่งด่วน ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน จะช่วยให้การจัดการงานและเวลาของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม หลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งเป็นศัตรูตัวสำคัญของการบริหารจัดการเวลา เราควรพยายามทำงานให้เสร็จตามที่กำหนดไว้ หากรู้สึกว่างานมีขนาดใหญ่เกินไป เราก็ควรจะแบ่งงานออกเป็นส่วนย่อยๆ และทำทีละส่วน นอกจากนี้การลดสิ่งที่จะทำให้เสียสมาธิ เช่น การใช้โทรศัพท์มือถือ การใช้โซเชียลมีเดีย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การบริหารจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยการฝึกฝนและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เราควรทบทวนและปรับแผนการทำงานของเราเป็นระยะ เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังเดินไปในทางที่ถูกต้องและสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ในที่สุด เทคนิคที่สี่ สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง การมีเครือข่ายที่ดี สามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ และช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็ว หลายคนอาจจะคิดว่าเครือข่ายที่จำเป็นกับเราต้องเลือกอย่างไร และเราจะเข้าไปในเครือข่ายเหล่านั้นได้อย่างไร เมื่อพูดถึงเครือข่ายในบริบทของการพัฒนาตัวเอง หรือการพัฒนาอาชีพ เครือข่ายนั้นหมายถึงกลุ่มของคนหรือองค์กรที่เราสามารถเชื่อมโยง และมีปฏิสัมพันธ์เพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆในชีวิตและการทำงาน การเลือกเครือข่ายที่เหมาะสมกับตัวเราและเป้าหมายของเราจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก อันดับแรกเราจำเป็นจะต้องระบุเป้าหมายของเราให้ชัดก่อนว่าเราต้องการอะไรจากเครือข่ายนั้น เช่น ต้องการหางานใหม่ ต้องการที่จะเพิ่มพูนความรู้หรือทักษะ การสร้างความร่วมมือทางธุรกิจ หรือว่าเพียงแค่ต้องการความสนับสนุนและคำปรึกษา เมื่อเรารู้เป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราก็สามารถที่จะค้นหาเครือข่ายที่เรามีความเกี่ยวข้องกับเป้าหมายนั้นได้ เช่น การเข้าร่วมกลุ่มวิชาชีพในสาขาที่เราสนใจ การสมัครเป็นสมาชิกในองค์กรวิจัย หรือว่าการเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดโดยผู้เชี่ยวชาญในสายงานนั้นๆ เพื่อเข้าไปในเครือข่ายที่เราต้องการ เราก็ควรที่จะเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในเครือข่ายนั้นๆ อาจจะเริ่มจากการเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้น เช่น การประชุม การสัมมนา หรือว่าการทำเวิร์กช็อป และอย่าลืมที่จะมีความกระตือรือร้นในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น โดยการเสนอตัวเอง อาสาให้ความช่วยเหลือ แบ่งปันข้อมูลหรือประสบการณ์ และรักษาสัมพันธภาพในระยะยาว การที่มีทัศนคติที่ดีและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงและมีคุณค่าในอนาคตค่ะ เทคนิคที่ห้า คิดบวกและมีทัศนคติที่ดี การคิดบวกจะช่วยให้คนสำเร็จสามารถจัดการกับอุปสรรคและความล้มเหลวได้ดี โดยมองว่าทุกความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เทคนิคที่หก มีความมุ่งมั่นและอดทน คนสำเร็จไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขามีความอดทนและมุ่งมั่นในการทำงานจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย เทคนิคที่เจ็ด ลงทุนอย่างชาญฉลาด การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโต เช่นหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าธุรกิจใหม่ๆ เป็นสิ่งที่คนสำเร็จทำอยู่เสมอค่ะ เทคนิคที่แปด บริหารจัดการเงินอย่างมีวินัย การมีแผนการเงินที่ดีและควบคุมค่าใช้จ่าย จะทำให้สามารถสะสมทุนได้เร็วขึ้น ตรงนี้ขอขยายความเพิ่มนิดนึงค่ะ การบริหารจัดการเงินอย่างมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เรามีความมั่งคั่งทางการเงิน และสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ง่ายขึ้น หลักการสำคัญในการบริหารจัดการเงินอย่างมีวินัยประกอบไปด้วย สาม ข้อหลักๆก็คือ การวางแผนการเงิน การควบคุมค่าใช้จ่าย และการออมค่ะ ข้อแรก เริ่มจากการวางแผนการเงิน การวางแผนที่ดีจะช่วยให้เรารู้ว่าเรามีเงินเข้ามาเท่าไหร่ และควรใช้จ่ายในเรื่องใดบ้าง การทำงบประมาณรายเดือนหรือรายปี จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของการใช้จ่าย และสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายต่างๆได้ การตั้งเป้าหมายทางการเงิน เช่น การซื้อบ้าน การศึกษาต่อ หรือว่าการเกษียณอายุ ก็จะช่วยให้เรามุ่งมั่นในการออมเงิน และรู้ว่าจะต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น สอง การควบคุมรายจ่าย การรู้จักควบคุมรายจ่ายเป็นสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการเงินอย่างมีวินัย เราควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว และใช้เงินในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ หากมีหนี้ก็ควรจะจัดการให้หมดโดยเร็ว การสร้างนิสัยการจดบันทึกค่าใช้จ่ายจะช่วยให้เรารู้ว่าเงินไปไหนบ้าง และสามารถปรับปรุงการใช้จ่ายได้ทันที สาม คือการออมเงิน การออมเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งทางการเงิน เราควรออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินในบัญชีธนาคาร การลงทุนในกองทุนรวม หรือการซื้อพันธบัตรรัฐบาล โดยการออมเงินเราจะมีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉิน และสามารถใช้เงินที่ออมไว้ในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินต่างๆได้ โดยสรุปแล้ว การบริหารจัดการเงินอย่างมีวินัย ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการวางแผน การควบคุมรายจ่ายและการออมอย่างสม่ำเสมอ การมีวินัยทางการเงินจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่งคั่ง และสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ตามที่ตั้งใจ เทคนิคที่เก้า พัฒนาทักษะการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีจะช่วยในการนำเสนอไอเดียและสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองและทีมงาน การพัฒนาทักษะการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความเข้าใจร่วมกันได้อย่างดี และนี่ก็คือตัวอย่างการพัฒนาทักษะการสื่อสาร หนึ่ง การฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจหมายถึงว่าการให้ความสำคัญกับผู้พูด ไม่เพียงแค่ฟังคำพูด แต่เรายังจะต้องสังเกตภาษากาย และท่าทางของผู้พูดด้วย การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจความหมายของสิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อสารได้ดีขึ้น และสามารถที่จะตอบโต้กลับได้อย่างเหมาะสม สอง การใช้ภาษากาย เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารที่สำคัญ บางครั้งคำพูดอาจไม่เพียงพอในการสื่อสารความหมาย การใช้ภาษากายที่ดีก็คือการสบตา การให้ความสนใจด้วยการพยักหน้า หรือการแสดงความเข้าใจด้วยการยิ้ม สามารถที่จะช่วยเสริมให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม การฝึกพูดในที่สาธารณะ เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้โดยการฝึกฝน การเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก เช่น การทำรายงานหน้าชั้นเรียน หรือการเข้าร่วมประชุม สามารถที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการพูด และทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารได้อย่างชัดเจนและเป็นระบบ การพัฒนาทักษะการสื่อสารยังสามารถทำได้ด้วยการอ่านหนังสือ การเข้าร่วมเวิร์กช็อป หรือว่าการฝึกฝนกับเพื่อนและครอบครัว สิ่งสำคัญก็คือการเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นและพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เทคนิคที่สิบ รู้จักรับฟังและปรับตัว การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการปรับตัวตามสถานการณ์ ทำให้เราสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว การฟังอย่างมีประสิทธิภาพเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสารและการทำงานร่วมกันในทุกบริบท ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในที่ทำงาน ในสถานศึกษา หรือว่าในชีวิตประจำวัน การฟังอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และสามารถตอบสนองต่อผู้สื่อสารได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นเราจึงควรมีวิธีการฟังที่ดีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว วิธีแรกก็คือการให้ความสำคัญกับผู้พูด การให้ความสำคัญสามารถทำได้โดยการมองหน้าผู้พูด ขยับตัวเข้าไปใกล้ และแสดงออกถึงความสนใจในสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูดถึง การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญ แต่ยังช่วยส่งเสริมให้เราได้รับรู้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่มากขึ้นด้วย วิธีที่สองคือการฟังอย่างกระตือรือร้น ซึ่งหมายความว่าเราควรจะต้องตั้งใจฟังทุกคำพูด และพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อสาร หากมีข้อสงสัยควรสอบถามเพื่อความกระจ่างแจ้ง และทำให้ผู้พูดรู้ว่าเรากำลังฟังอยู่ เช่น การพยักหน้า การเอ่ยตอบ หรือการสรุปสิ่งที่ผู้พูดกล่าวในคำพูดของเขาเอง และวิธีสุดท้ายคือการป้องกันสิ่งรบกวน การลดเสียงรบกวนภายนอก เช่น การปิดโทรศัพท์มือถือ หรือการเลือกสถานที่ที่เงียบสงบ จะช่วยให้สมาธิของเราไม่ถูกเบี่ยงเบน นอกจากนี้การฝึกฝนทักษะการฟังอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีความสามารถในการฟังอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การฟังอย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน แต่ยังส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี และความเข้าใจระหว่างกันในทุกๆบริบทของชีวิต เทคนิคที่ สิบเอ็ด มองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ คนสำเร็จมักจะมีความคิดสร้างสรรค์ และมองหาโอกาสใหม่ๆ ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหรือโอกาส การมองหาสิ่งใดเราก็จะเห็นสิ่งนั้นมากขึ้น เทคนิคที่สิบสอง มีการวางแผนระยะยาว การมีแผนการที่ชัดเจนในระยะยาวช่วยให้เราสามารถกำหนดทิศทางและเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนระยะยาวเพื่อความสำเร็จทางการเงินนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยให้เรามีความมั่งคั่งทางการเงินในอนาคต แผนดังกล่าวควรที่จะมีความชัดเจน มีเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้ และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ และนี่คือตัวอย่างแผนระยะยาวที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายทางการเงิน กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น เก็บเงินสำหรับการเกษียณอายุ การซื้อบ้าน หรือการศึกษาของบุตร ควรกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้ วัดผลได้ และมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน เช่น เก็บเงิน หนึ่งล้านบาท ภายในเวลา สิบ ปีเพื่อการเกษียณ สอง สร้างแผนการออมและการลงทุน คำนวณจำนวนเงินที่ต้องออมในแต่ละเดือนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย นอกจากนั้นเลือกวิธีการลงทุนที่เหมาะสม เช่น การฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ การลงทุนในกองทุนรวม หุ้นหรือว่าอสังหา เช่น ออมเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และลงทุนในกองทุนรวมที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม ควบคุมค่าใช้จ่าย ประเมินรายจ่ายปัจจุบันและตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก ตั้งงบประมาณรายเดือนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่น การลดการซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือย การลดการออกไปทานอาหารนอกบ้าน เพื่อที่จะได้มีเงินออมเพิ่มขึ้น สี่ ตรวจสอบและปรับปรุงแผนอย่างสม่ำเสมอ แผนการเงินควรจะได้รับการตรวจสอบทุกหกเดือนหรือหนึ่งปี เพื่อจะดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงบ้าง เช่น ตรวจสอบพอร์ตการลงทุนทุกๆหกเดือน ปรับเปลี่ยนการลงทุนตามสภาวะตลาด การวางแผนระยะยาวที่ดีจะต้องมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น การเจ็บป่วย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การมีแผนสำรองจะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวและยังคงเดินหน้าสู่ความสำเร็จทางการเงินได้ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีอื่นๆที่จะช่วยให้คุณสามารถได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม หรือช่วยให้คุณรู้สึกสนุกกับการได้ลองวิธีการใหม่ๆ เช่น การเรียนรู้วิธีการแบบใหม่ ถ้าคุณกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ ลองใช้หลายๆวิธีในการเรียนรู้ เช่น การฟังพอดแคสต์ การดูวิดีโอการสอน หรือว่าการเข้าร่วมกลุ่มผู้เรียนในหัวข้อเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงวิธีการเรียนรู้มันจะทำให้คุณสามารถเข้าใจเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น หรือการใช้เทคโนโลยีในยุคนี้เป็นยุคดิจิทัล มีแอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์มากมาย ที่ให้คุณสามารถใช้และทดลองหรือเรียนรู้ ลองค้นหาแอปที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ อาจจะมีเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าการขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม การขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์หรือเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี พวกเขาสามารถให้คำแนะนำที่มีค่า และช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆได้ การลองวิธีการใหม่ๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ แต่ยังช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่น และสร้างสรรค์มากขึ้นในการแก้ปัญหา เทคนิคที่ สิบสาม สร้างแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ การสร้างแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือและมีคุณค่า จะทำให้สามารถดึงลูกค้าและเพิ่มมูลค่าของธุรกิจได้ ทำให้รายได้ของคุณเพิ่มมากขึ้น เทคนิคที่ สิบสี่ สร้างทีมงานที่มีคุณภาพ การมีทีมงานที่มีความสามารถและทำงานร่วมกันได้ดี จะทำให้สามารถดำเนินธุรกิจไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ และทุกอย่างก็จะเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เทคนิคที่ สิบห้า มีความรับผิดชอบต่อสังคม การทำธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ทำให้ได้รับการยอมรับ ความเคารพ ความไว้วางใจจากลูกค้าและผู้ถือหุ้น คนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินส่วนใหญ่ มักจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม มีการแบ่งปันและช่วยเหลือสังคม ซึ่งมีให้เราเห็นมากมายตามสื่อต่างๆ การนำเทคนิคทั้ง สิบห้า นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและธุรกิจของคุณ จะช่วยให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ และรวยเป็นร้อยล้านพันล้านได้ในอนาคต สิ่งสำคัญก็คือต้องมีความมุ่งมั่น พยายาม อดทน และมีวินัยค่ะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถ ถ้าคุณพร้อมจะลงมือทำ เอวาอินสปายขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และเป็นกำลังใจตลอดมานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ